สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ นี่สาวปานก็มาบ้านไร่ภูหลวงนะคะ เสียงเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าวนะคะ ได้ข่าวว่าบ้านไร่ภูหลวงมีข่าวดีนะคะ จึงมาบอกต่อนะคะ เอาข่าวดีให้สะเทือนโซเชียลเลยนี่บรรดาลูกๆก็แห่ออกมาแล้วนะคะ ลูกหลานก็แห่มาออกมาแล้วนะคะ ปะเดี๋ยวเราไปดูข่าวดีกันนะคะ พี่ใหญ่นะคะ พี่ออฟนะคะ แล้วก็น้องอันนะคะ น้องเจนะคะ น้องเจนะคะ เดี๋ยวไปดูอภิมหึมานะคะ ตู้เย็นนะคะ อะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ ค่ะ
เอาลงนี่นะทำไมทำยากแท้
แม่
มาไหมลูก
คือเมียไปลงคนตื้อ
เอาไว้ในร้าน
โอ้ เอาไว้ในร้านเหรอ
เฮาได้อยู่บ่
มันคือใหญ่แท้
เดี๋ยวค่อยว่า
แม่ออฟทำไมมันใหญ่จังนี่ กี่ประตูนี่นะ
สองประตู
มาทำไมนี่
เอามาแช่
ก็ยังตะลึงเลย
บ่มันคือใหญ่แท้บ่เนี่ย
ก็ตะลึงเขาว่าเขาจะได้อย่างนี้
โอ้ สีดำหรือสีอะไรนี่
เป่ากันยังเกือบจะท่วม
นั่นแหละ
ลุ้นว่าสีอะไร
มันท่วมหัวเลยนะนี่
เพิ่นไอ้
อ๋อ
ก็เลยเอาอันนี้เพราะว่ามันจะเข้าประตูไม่ได้
บ่
แม่นน่ะแล้วเขาจะว่ามันจะจุเดี๋ยวแล้วกับมันหลังคานี่เห็นเข้าร้านนี่ได้
เข้าร้านนี้ถ้าไม่ได้ก็จะเอาลงไปไว้ข้าง
จะได้แหงนดูเลย มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย
โคตรโพ
คนขายนะเขาขึ้นคนเดียวแล้วเราสี่คนนะอย่าอายเขาเลย
โอ้ ถ้าได้ขายเขาก็ขึ้นคนเดียวก็ยอม
คนละซับเจ้าน่ะนะ
ค่อยน่ะถ้าเขาว่าเจ้ายกได้ยกเอาเขาคือสิบ่ได้
ไม่ได้หรอกพูดถึงนะ
ค่อยไม่ได้เลย
เราน่ะไม่ได้หรอก เอาค่อยๆยกนะ ค่อยๆยกนะ
เอาค่อยๆตูดออกไป
ค่อยๆตูดออกไป
เอาตูดตูดตูด
ทำไมไม่ชวนค่ะพี่ภูมาด้วย เอามันกล่องนี้ไม่ใช่อันนี้บ่ โอ้โห
เอาไหลลงมาก่อน
อันเร็วๆจับช่วยพ่อเร็วๆ
เดี๋ยวเรา
เอาค่อยๆวาง
ข้างในเนาะ
ค่อยๆถ่ายอย่างเดียวนะ ตอนนี้นะ
มาดิ
เอาแมนเอเลี่ยน
เขาหนึ่งเราสี่ทุกคน
เขาหนึ่งเราสี่
โอ้ยไปซื้อมาเองเลยใช่ไหมนี่นะ
ไม่ได้ซื้อ
คนให้ไปรับเลย
เหรอ FC เหรอ
FC ให้ไปรับที่โกลบอลเฮาส์
อ๋อ
คนเอาเบอร์ไอ้คนขายให้เราก็เลยไปโทรหาที่โกลบอลเฮาส์
FC นี่ก็เก่งเนาะฉลาดนะไปรับเลยว่าซั่น
ข้างในข้างหน้ามัน
เก่งเก่ง
ข้างนี้บ่
สุดยอดโอ้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะเนี่ย
ยังไม่รู้เลยข้างในข้างหน้าข้างหลัง
ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะคะ
นะคะ
ท่านหมื่นท่านแสนนะ
ตามมานะ
เดี๋ยวจะมีอีกเหรอ อะไรชิ้นที่สี่
ท่านแสน
มันได้อันชิ้นที่ห้านะรัดขั้นตอนนี่นะชิ้นที่สี่
อันนี้นะ
อ๋อ
ชิ้นที่สี่ยังไม่มา
ไอ้นั่นมาแล้วรอบนึง อันนี้มาอีก อื้อหือ
เดี๋ยวเรารอลุ้นนะคะ
รอลุ้นสี
ไปเราค่อยว่ากัน
ค่อยยกไม่ได้เหรอค่อยดูแล้ว
ไม่ให้เขานี่เรายก
ขนาดเขาสี่คนยังแทบไม่ไหวเลยคุณน่ะคุณน่ะ
ว้า แล้วพ่อนิ่มบอกว่าเขายกคนเดียว
แมน
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นประตูนี่แหละจะเข้าได้หรือเปล่า
ใช่ นั่นแหละ น้องอานบอกว่ามันเข้าไม่ได้ น้องอานบอก
เดี๋ยววางก่อนลูก ค่อยเข้าไปข้างใน
ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ ก็เปิดข้างนอกเนาะ
โอ้ย ไม่ไหวก็เอาลงข้างล่างบ้านนู่นแล้ว
แล้วก็คว่ำเข้าไปเลยนะ เข้าไปสองคน
เข้าไปสองคนว่ะ
เข้าไปสองคน เข้าทางนี้ก่อน
เอาเข้าด้านหน้านี่ก็จะได้อยู่นะปานนี่
ใช่ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็เข้าด้านหน้า
ลองดูก่อนว่าถ้า
เออ มันหล้มไหม เหมือนจะหล้มนะ ล้ม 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 ล้มคือพอดีนะคะ
จับสายมาดึง
ภาษาอีสาน
พอดีพอดีเลย
ภาษาอีสานบอกว่าหลมนะ เข้าได้ เข้าได้
คนจะเข้าไปชมได้อยู่บ่สาวปาน
มันติดเต็มเลย
เอาไปข้างหน้า ผมตั้งหน้า
ใหญ่มากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณจริงๆ เลยนะ
ท่วมหลังคา
คนอยู่ว่าแดดมันร้อน ว่าจะมากินน้ำมะพร้าวปั่น
ยกขึ้น
โอ้ย วันนี้น้ำแข็งก็ไม่จอด
เดี๋ยว เหรอ
ก็ได้ขายแล้ว
นั่นแหละ ข้อยก็อยากกินอยู่ ข้อยก็อดใจไม่ได้ ก็เลยไปกกตูม
ลูกยางลูกยางเลย
บ้า
ก็ยังคิดถึงพวกเราอยู่ เอ้า เขาก็เลยมาแวะเยี่ยม
มาแวะทักทายเนาะ พูดคุย
เออ แกะ แกะ แกะ
แม่ออฟนี่ทำบุญ
มันสิบ่แกะยาก
ขึ้นจริงๆ
แล้วจะไปอยู่ก่อนนะ
อื้อหือ
ยกตู้เข้าไปเอา
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย กระดาษนี่นะ
กระดาษก็แกะเลยละเนาะ แต่พอแกะข้างนอกบ่ ถอดขึ้นได้บ่ข้างเทิงน่ะ
ไม่ได้
แล้วมันติดหลังคา
นั่นแหละ
ให้เขาข้ามมาทางนี้ก็ถอดออกมาทาง
ใช่ ถ้าไม่เงียงไปทางโน้นแล้วก็ดึงออกเลย
ให้เขาเงียง
เออ เงียงเอา
เงียงไป
เงียงไปทางโน้น เงียงเอา
ไฟก็ไม่ทันได้อยู่นี่
สีดำหรือสีเทา ลุ้นไหมพี่ สีดำหรือสีเทา
มันบ่ได้
เอียง เอียงก็บ่ เอียงทางนี้เอาก็บ่
ฮะ
เอียงก็บ่ทัน
เพราะว่าแม่ออฟมีสีดำแล้ว สีเทา สีบรอนซ์เทานะ
เพราะว่าสีบรอนซ์หรือเปล่า
เออ สีบรอนซ์เทา
นี่สีบรอนซ์นี่
ถอด ถอด ถอด
อันนี้มันอันนี้โฟม
เอาโฟมเหรอ
จับไว้นะ
บรอนซ์เทา
เราลุ้น เราลุ้น เราลุ้น
ตามหลังคาแล้วพี่น้อง
บ่ได้
ไม่เอียงไปทางออฟน่ะ พอนิ่ม
เอียงไปฝั่งทางนอกนู่น
แล้วก็ให้ออฟดึงเลย
เออ ออฟดึงข้างนั้น
ใช่
ตื่นเต้นใหญ่แล้ว
มันใหญ่กะละ
แล้วเนาะ
เอียงมาทางนี้ก็ติดพานพระ
โอ้ย
โอ้ย เอาออกไปทางนู้นก็ไม่ได้อีกบ่
เอาไปทางละอันคนเดียว
ไม่ได้คือเก่า
ไม่ได้ มันติดอันนี้
ถ้าไม่ได้เราก็ตัดเลยใช่ไหม
ฉีกกล่องแล้ว
บ่ฉีกก็ได้ เอาเดินไป
แหกกล่องไปยังคือตู้เย็น
เออ แล้วค่อยๆ นอนลง
พิจารณา
เออ ได้แล้วบัดนี้
เออ
นอน
นอนลงไปทางพ่อออฟ
เอานอนลงบน
นอน นอนท่าน
ติดอยู่อ่ะ ยังไงมาค่อย
กะซุกเองมานะพี่ มันตีกะซุกซุกมานะพี่
ก็จับ พากันจับ
ออฟก็
จับ
จับไว้คนข้างหลังก็
ดึงไปได้ ดึงข้างหลังนะ
ดึงไปใส่
ดึงไปข้างหน้า ดึงไม่อยู่ปะ
อ้าว
กุมตู้เย็นยักษ์ละเนาะวันนี้
นั่นละ
เอาออกป้องนะอ๋อ
เอาออกปองว่ามันไม่ได้
เอาตามลม
มันเสียงป้อง
ตรงเนาะ
ตามลงตามลงฮะ
อยู่มาฮัม มันมีเสียงเดสามันตีนหานพระเด้เฮ้ย
เออ
ไปเฉียงเฉียงหน่อยฝั่งนี้นะเอาเฉียงเฉียงมา
ดึงมาพี่
เออตะแคงมา
โอ้ยชิ้นใหญ่เกินเนาะนี่
น่าจะถอดก่อนเนาะที่แรกเนาะถอดก่อนเข้านะ
ฮันแล้วว่าจะให้ค่อยเอาเดี๋ยวมัน มันถอดกระเข้าไปติ
เออได้แล้วบัดนี้
เออ
แต่ก่อนเพื่
มันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอะไรแล้ว
อนให้เลือกเอาตู้แช่สองประตูคุณได้
อ๋อจ้า
มันใหญ่
นี่นะเจ๊ดึงไปกูดึงกว่าอยู่กว่าอยู่
สีอะไรสีมาแล้วสีมาแล้วสีมาแล้ว
ยาวเลยนะ
สีดำเหรอแม่อ๊อฟ
สีดำ
ไปยัง
เหมือนที่บ้านเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยมัดไม่ขึ้นบ่นะระวัง
โอ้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 
เหมือนที่
มาดูแล้ว
นะ
บ้าน
ดึงถอยหลังมาแม่
โอ้มันติดอีกแล้ว
ใหญ่มากเลยนะคะ
ติดต้นคอ
โอ้ย
ออนซอน
ลุกแล้วลุกแล้วลุก
ได้เสร็จ
เออล้มก็ไม่เป็นไร
โอ้ยมันก็เปื้อนเลยนี่
ไม่เป็นไร
จับข้างมัน
ก้นมันเฉยๆ
ดีกว่านะเฮ้ย
มาก็พี่
ได้อยู่ได้อยู่
ยาวไปอยู่
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มันล้มลงได้
จับได้ขนาด
นะคะ
ตั้งขึ้นแล้วจึงตัดออกมา
ที่ตั้งแล้วมันทางดัง
เดินมา
ต้องได้แหกออกนะคะ
รถมันไหลลงไปสาครมันทุบมันไม่เฮานั่นน่ะ
ผมเฮาก็ไม่เฮาเลยจะยังนั่นน่ะ
เอาไปกันออฟเท่านั้น
ก็จะดึงเข้าไปเลย
ตู้เย็น
ต้องได้ฉีกกล่องนะคะ
โอ้ย จะดึงกันไปเลยกันแล้ว
โอ้โหนะทุกคน
เพราะว่ามันจะถอดได้เนาะ
มันถอดไม่ได้นะ
มัวแต่ไป
ไปเสียบไฟมา
กลัวไปเสียบไฟมาวะ เอาไปเสียบไฟมา
ไปเซฟไฟมากอันออฟไปอัน มันเราจะเห็นสีตู้เย็นตู้ย่างไปเลย
ยี่ห้อซัมซุงนะคะ แพงนะยี่ห้อนี้นะคะ แพงมากเลยนะ
รอดแล้ว
มันเขาเรียกว่าอะไรนะคิวนะกี่คิวนะ
3 คิว
13
น้องอันทำไมไปแกะชุดพ่อ
ถอดออกสิโยมสิ
13 คิว
อันนั้นก็ถอดได้อยู่ข้างบนนั่นน่ะ
ดันเอาสิถอดไปอะไรกัน
ถอดก็มันก็ติดตัวไตเดี๋ยวคันยังบ่สีกออกนะแกะให้มันครบ8
อืม
นาทีสักก่อนเด้อ
โอ้
จ้ะ
มันจะกลายแล้วนี่
เอาเลยมัน <laughs> เราพลาดตอนที่เราไม่ได้ถอดข้างนอกนั่นแหละ
มันเอาเข้าแล้วก็ออกไม่ได้
เก็บออกไป
<laughs>
เนาะสาวปาน
นั่นแหละ
จะออกไม่ได้
นั่นแหละ
สงสัยขโมยก็คิดหนักแล้วสาวปานเลยเอาไม่ได้
โอ้ยไม่มีปัญญาขโมย
ก็เอาไม่ได้หรอกขโมยอ่ะ
ไม่มีปัญญาขโมย
ดูน้องอันก็โอ้โห
น้องอันก็คือ
ขโมยน่ะ
งานอันสูง
นะ
ง่ายนิดเดียว
นะคุณ
น้องอันสูงก็จะตั้ง
เออขนาดคุณ
ใช่ถ้าค่อยไปเตี้ยเลยแล้วนี่
โอ้ยไฟก็มืดเนาะ
ตู้เย็นนี่จะท่วมหัวค่อยเลยแล้วนี่
ขนาดน้องอันก็จะท่วมเนาะ
ใช่
โอ
ท่วมแล้วน้องอันสีดำ
้ สีเทาจริงๆ
แบ็คเมจิกสีเทาเทาดำ
แต่มันกลางคืนแล้วมันอัน
เทา
เทาดำเนาะ
นี้เหรอมันมืดแล้วมันนี่ใช่ไหม
เทาดำใช่ไหม
เดี๋ยวให้เขาเอาติดริม
เก็บออกมาตัวนั้นน่ะ
เออ
สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ สวยจริงๆ อื้อหือ ท่วมพ่อออฟเลย
เอา
ไปใหญ่ๆกล่อง
โอ้ใหญ่มากใส่ของได้แบบเยอะมาก
ใช่
โอ้ย
เวลาฝนตกมันไม่หล่มบ่บ้านน้อยนี่นะ
เดี๋ยว ลองเปิดดูเนาะ
พ่อ
ลองเปิดดู
เวลาฝนตกมันไม่หล่มอีกบ่
เอาเจ้ากระลุกมาเฝ้าแล้วบัด
ถ้าฝนตกหนักต้องลูกมา ซ้อมแล้วนะเนี่ย
กลัวดินซุด
ต่อไปถ้าเอาออกนี่ต้องได้
เพราะกลัว
ต้องได้
มันดินยัง
มันก็ติดนี่
ซุกเข้าไปอีกสิ
ต้องเอาเข้าไปผูก
เออเอาน้องอันซุกเข้าไปอีกลูก
ซุกเข้าไปอีก
เอาชิดกับ ดันมานิดนึงลูก
อ้าวพี่บัตรไปไหนแล้ว
จัก
พอแล้วพอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอาเปิดบนรูปแบบนี้
เพราะว่าหมุนไปทางที่บ่
เซอร์ไพรส์ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
จ่ายโคโล
ใหญ่จริงๆมันเลยตาย
โอ้คนก็ไม่มีอะไรละเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันไป ถ้าเอาติดฝาฝั่งนี้ก็ได้อยู่บ่ล่ะ
ติดฝาตรงนี้ก็ไม่ได้ให้
ลองหันหน้ามาทางนี้สิ หันหน้ามาทางตู้เย็นทางพี่
แหมไม่ได้
โอ้เดี๋ยวก็ต้องเอานี่เกียร์ออก
ค่ะโอเคค่ะ
เป็น ตู้เย็นครึ่งล้าน
ตู้เย็นครึ่งล้านว่ะ
ตู้เย็นครึ่งล้านเลยบ่ลูก
หมายความว่าไงตู้เย็นครึ่งล้าน
เอามาทางนี้พ่อไฟ
เต็ม
อ๋อ
นะ
มันเต็มบ่
ครึ่งล้านครึ่งล้านค่ะ
อ๋อ
เข้าใจ
นี่ไงนี่ไงนี่สา
เลย
ตู้เย็นน่ะครึ่งล้านค้าเลย
ปาน เอาไปดูสีเขานี้นะ
เออ
ไม่ใช่ราคา ครึ่ง
เออ
โอ้ครึ่งร้านค้าเต็มร้านใหญ่
ล้านมันเต็มร้านอะไรนะ
ถ้าครึ่งล้านเต็มเลยแหละ
จัง นี่ไง
เออสีเทาดำ
นี่โอ้ โอเคนะคะเนาะ
สวยสวยสวยมากเลยนะคะ
ของขวัญชิ้นใหญ่
ต้อง ของขวัญชิ้นใหญ่ขอบคุณเนาะ
ใหญ่จนเกือบมาเข้าร้านไม่
พ่อเปานะ โอ
เบอร์ 5
ได้
้ย
ด้วย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
ตอนครึ่งหนึ่งคนตอนเรายกลง สี่
สี่
เฮงๆ
คน
ห้า
รวยๆนะคะขอบคุณ
ห้าครึ่ง
โอ้
แทนแม่ออฟนะ
แทบไม่ไหว
รวมพลัง
คะแทนพ่อนิ่มนะคะ
แมนนะคะดีใจกับท่านเปากับแม่อ๊อฟ
ค่ะ เอาจะเหงื่อ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยจริงๆนะคะค่ะขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
สาวปานจะนอนหลับอยู่วะนี่
ใจดีด้วย ฮะ
สาวปานนอนหลับอยู่วะ
ทำไม ทำไม
ทำไมเหรอ
<laughs> มันใหญ่เกิน
ฝากไว้ให้ไปคิด เดี๋ยวชิ้นที่สี่มายิ่งหนักกว่านี้นะมั้ง
<laughs> หลับ หลับ จะดีใจด้วย
แมนนะ
นั่นแหละ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ให้โอกาส
อืม
ครอบครัวของเรา
จ้ะ
หลายอย่างแล้วนะครับ ที่ท่านให้สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างสามอย่าง
อ๋อรู้แล้ว
แล้วก็วันนี้ก็ท่อประปา
จ้ะ
ต่อรดน้ำต้นไม้
อ๋อ
โอ้โห
พร้อมกับบิ๊กเซอร์ไพรส์
บิ๊กเซอร์ไพรส์นะคะทุกคน
เนาะบิ๊กเซอร์ไพรส์จริงๆเนาะ เซอร์ไพรส์มาก
ใหญ่ยักษ์ขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ